วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ จัดโครงการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างกลุ่มวิทยาลัยสารพัดช่างกับสมาคมนักออกแบบตกแต่งคิ้วประเทศไทย PMAT ที่ห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้น 5 อาคารนนทรีวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ดร.ณรงค์ ศรีเกรียงทอง รองประธานอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา อกรอ.อศ.กลุ่มอาชีวสุขภาพและความงาม ประธานสมาพันธ์เครือข่ายช่างผมเสริมสวยและความงามนานาชาติ IHNF ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างกลุ่มวิทยาลัยสารพัดช่างกับสมาคมนักออกแบบตกแต่งคิ้วประเทศไทย PMAT ทั้งนี้เพื่อสร้างอาชีพใหม่ให้กับประชาชน รองรับสถานการณ์ปัญหาว่างงานยกระดับรายได้ของประชาชน และผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกในปัจจุบัน โดยมีนางสาวคณสนันท์พันธ์ผลธรรมมีบุญผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ในนามอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา อกรอ.อศ.กลุ่มอาชีพสุขภาพและความงามกล่าวแสดงความยินดีและแสดงวิสัยทัศน์ โดยมีคณะผู้บริหารตัวแทนกลุ่มวิทยาลัยสารพัดช่างและวิทยาลัยเทคนิคเข้าร่วมพิธีลงนาม ประกอบไปด้วยวิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์วิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคาม วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิ วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ วิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร วิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ต วิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี วิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างกาญจนบุรี และวิทยาลัยเทคนิคนครขอนแก่น โดยบรรยากาศภายในงานนอกจากพิธีลงนามความร่วมมือแล้วยังจัดให้มีการอบรม Science and Art of Beauty โดยการให้ความรู้และฝึกปฏิบัติใน 5 รายวิชาประกอบไปด้วย 1. สักคิ้ว ombre 2. ต่อขนตาเส้นต่อเส้น 3D 3. แก้คิ้ว ลบคิ้ว 4. แต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้ง 5. นวดหน้ากัวชา ให้กับนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 200 คนสำหรับพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างกลุ่มวิทยาลัยสารพัดช่างกับสมาคมนักออกแบบตกแต่งคิ้วประเทศไทย PMAT ในครั้งนี้ตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายอาชีวศึกษายกกำลังสอง สร้างคุณภาพนำปริมาณปลดล็อกหลักเกณฑ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอาชีวศึกษา ปรับเปลี่ยนหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนให้มีความทันสมัย เปิดกว้างให้สถานประกอบการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน โดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพเพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ และความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง Excellence Center ยกระดับด้วยศักยภาพทุนมนุษย์ของประเทศ Reskill Upskill New Skill ยกระดับความร่วมมือและเพิ่มบทบาทในการจัดการการศึกษากับภาคเอกชนอย่างเข้มข้น และพัฒนาหลักสูตรอาชีพให้มีความทันสมัยและมุ่งตอบโจทย์ความต้องการของประเทศ
ปลา สลิดแห้งเหงือกรสดี
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.